สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้ก็จะพามาส่องเลขเด็ดนะคะ อ่างน้ำมนต์ฤาษีเณร คอหวยส่องตามไม่กระพริบ เสี่ยงโชค งวด สิบหก กรกฎาคม หกสาม นี้นะคะ วันเข้าพรรษานะคะ คอหวยยิ่งคึกคักใหญ่เลยนะคะ ช่วงเข้าพรรษา ถวายเทียนพรรษาแล้วก็ต่อด้วยส่องเลขอ่างน้ำมนต์เลยนะคะ คนตาดีนะคะ เห็นน้ำตาเทียนนะคะ สีแดงลอยเกาะกลุ่มนำไปเสี่ยงโชคเลยนะคะ วันที่งวด สิบหก นี้นะคะ ส่องบรรยากาศอาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะคะ บริเวณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทองใกล้กับศูนย์ศิลปาชีพบางไทรหมู่สี่ ตำบลโพแดง อำเภอบางไทร มีนักเสี่ยงโชคนะคะจำนวนมากเข้ามาร่วมพิธีต่อเส้นวาสนาเปิดถุงเงินในฝ่ามือจากท่านพระอาจารย์ฤาษีเณรนะคะ ประธานมูลมูลนิธินะคะ พลังพุทธคุณเพื่อเสริมดวงโชคลาภและร่ำรวยเงินทองเนื่องจากเป็นวันหยุดนะคะ รวมทั้งผู้คนนะคะก็ทำบุญถวายเทียนพรรษาเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวนะคะ ก็ทั้งนี้ก็สองเลขในอ่างน้ำมนต์ที่ศาลาบุญช่วยนะคะ บริเวณหน้าพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธนะคะ ก็เพื่อหวังโชคหวังลาภก็เห็นน้ำเห็นน้ำตาเทียนนะคะ ก็เป็นมีเลขอะไร มีเลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปดนะคะ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวก็เกิดจากอาจารย์ฤาษีเณรนะคะ ทำพิธีจรดตัวเลขเรียกเลขนะคะ แล้วก็เป็นพิธีกรรมโบราณเมื่อประชาชนคอหวยได้เห็นนะคะ จึงได้นำไปเสี่ยงโชคเผื่อว่าจะถูกรางวัลโชคลาภนะคะ ใครตาดีก็ได้นะคะ นอกจากนี้อาจารย์ฤาษีเณรก็พร้อมคณะก็ได้เดินทางไปยังวัดมะทายวันนะคะ หมู่ที่แปด ตำบลเทพมงคล อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เพื่อร่วมหล่อเทียนและถวายเทียนเนื่องจากวันเข้าพรรษาด้วยนะคะ ก็ใครตาดีก็ได้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ งวดนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังรับชมขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ